สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาเคสที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆชาว FC ทุกผู้ที่ติดตามเราดูหรือคนสมาชิกใหม่มาดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดจอของตัว MSI นะครับ RX 570 8 GB นะครับ น่าจะ8 GB นะครับ เพราะว่ามันไม่มีโค้ดอะไรบอกอยู่เนาะ แต่จากที่เคยทำไปตัวนี้น่าจะเป็น 570 นะครับ อาการของมันก็คือเป็นอาการที่เปิดติดภาพไม่ออกนะครับ คือเดี๋ยวเราก็ได้เช็คระบบไฟไปคร่าวๆแล้วนะครับ คือโดยรวมแล้ว ระบบไฟของพวกชุด GPU เนี่ยครับ คือของเขาเนี่ยไม่มีการออกเลยนะครับ มีออกเป็นบางส่วนนะครับ แต่ก็ออกไม่หมดนะครับ ก็ไม่รู้มันจะเป็นวิธีที่ง่าย ๆ หรือเปล่านะครับ ก็มาลองทำให้ดูก่อนละกันนะครับ ก็เช็คเบื้องต้นเลยละกันนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นเคสง่ายๆ ตัวนี้คือเราจะไม่ได้ทำก่อนเลยนะครับ เราดูเป็นเคสที่ดูแล้วมันน่าสนใจนะครับ เราก็เอามาทำคลิปเลย ได้ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ไปแล้วกันนะครับ ก็ไม่มี ก็ถือว่าได้ความรู้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูจากกันเลย โอเค เราก็จะมาเริ่มวัดไฟแล้ว test กันแล้วกันนะครับ ว่ามันมีไฟชุดไหนไม่ชุดไหน พูดวนช่างมันชุดไหนหรือไม่ชุดไหนช่างมัน โอ้ยงงนะครับ <laughs> โอเค เราก็สรุปเลยแล้วกันนะ <laughs> วัดไฟชุดไหนออกบ้างไม่ออกบ้าง แม่ใช้คำพูดยากเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็เราก็จะทำการเปิดและทำการเช็คไฟนะครับ พวกนี้เราไม่ต้องเช็ค 12 โวลต์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบอร์ดผมได้เช็คคร่าวๆแล้วมันไม่ช็อตนะครับ แล้วตัวชิปเนี่ยมันไม่ร้อนเลยก็คือชิปมันไม่มีโหลดนั่นเองก็คือตัว GPU เนี่ยมันไม่มีไฟจ่าย โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 12 โวลต์เราไม่ต้องวัดแล้วครับ เราวัดที่หม้อแปลงเลยนะครับ หม้อแปลงเลยนะครับ ผมเห็นไหมครับ หม้อแปลงชุดนี้ก็ออกประมาณ 0.9 โวลต์นะครับ 0.9 โวลต์ ไอ้ที่มันสวิงไปสวิงมาเพราะว่าผมจิ้มไม่แน่นนะครับ จิ้มไม่แน่น นี่หม้อแปลง 12 โวลต์นะครับ แล้วเราก็จะมาวัดหม้อแปลงพวกนี้นะครับ หม้อแปลงพวกนี้ หม้อแปลงพวกนี้ แต่เราต้องคว่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขาให้จิ้มนะครับ ซึ่งขามันอยู่ด้านนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองวัดพร้อมๆกัน ก็คือจะมี หม้อแปลงด้านนี้นะครับ แล้วก็หม้อแปลงพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันนะครับ ว่ามันมีหม้อแปลงไหน หม้อแปลงไหนไม่ออกบ้างหรือออกบ้าง แหม ทำไมลิ้นพันกันอย่างนี้ โอเค เรามาเริ่มที่หม้อแปลงชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมชุดแรกเลย ก็ไม่ออกนะครับ ไม่ออก ไม่ออกนะครับ ไม่ออก และก็ไม่ออก และก็ไม่ออก และก็ออกที่ 0.9 โวลต์นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงสุดท้ายนะครับ เราก็จิ้มที่ capacitor เลยนะครับผม ก็คือ ไม่ออก แล้วเรามาดูไฟตรงไบออสนะครับ ออกไหม 33 โวลต์ ก็คือออกนะครับ ออก โอเค มันก็จะมีรอยไหม้นิดๆนะครับ แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นที่เรามาให้เราทำคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เมนบอร์ดของการที่เราจะซ่อมวันนี้นะครับ เราต้องใช้สายตานิดนึงครับ คือเราต้องกวาดสายตาดูนะครับว่า มันมีอะไร ตัวไหนหลุดหาย หรือว่ามีอะไรตัวไหนหลุดระเบิดหรือหายไปนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำการมองหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้มาเจอตัวนี้นะครับ คือตัว C ที่เป็นลายวงจรนะครับ มันหลุดหายไปนะครับ กล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็จะเป็น C ตัวน้อยๆตัวน้อยมากนะครับ มันหลุดหายไปนะครับ เราต้องมาหาลองหาตัวนี้ใส่ครับ มันอาจจะระเบิดหรือแตกไปก็ได้นะครับ แต่มันหลุดหายไปแล้วมันก็มีส่วนที่จะทำให้ลายวงจรมันไม่ครบถ้วนนะครับ คำสั่งบางคำสั่งมันก็เลยไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่เราดูเรามองเนี่ยมันมีหลุดหายไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราที่เราวัดเนี่ยมันไม่มีลายกราวด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ เมนบอร์ดตัวนี้ก็เหมือนจะมีรอยทำมาแล้วนะครับ มันจะมีรอยขูดขูดลายปริ้นอยู่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ค่อยได้โฟกัสมันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอโฟกัสจุดตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าไอ้ที่มันหายไปเนี่ยมันจำเป็นไหมจำเป็นต้องมีไหมโอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่มเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ ว่ามันจำเป็นหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันหาย อะไรมันหายไปหนึ่งตัวนะครับ เราต้องมาใส่ให้ครบนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยผมว่ามันน่าจะจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นลายกราวนะ ถ้าเป็นลายกราวนี่อาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ลายกราวนี่จำเป็นนะจำเป็นมากด้วยนะครับผม โอเค มันไม่ใช่ลายกาวนะครับ ถ้าลายกาวจิ้มต้องมีอีกขาหนึ่งกราวนะครับ ลงกราว ซึ่งแบบนี้มันไม่มี โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองหาใส่กันนะครับ ว่า มันจำเป็นหรือเปล่า ก็ตอนนี้ที่เราวัดคร่าวๆก็คือไฟไม่ออกนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ คือมันเป็นเคส <laughs> ที่เราอาจจะต้องใช้สายตาในการค้นหาตัวชำรุดตัวเสียหายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะงงเต็กนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เคยทำให้บ่อยอาจจะไม่งงครับ แต่ถ้าใครที่เพิ่งหลุดเข้ามาทำเนี่ย อาจจะมองไม่ออกนะครับว่าอะไรตัวไหนมันหลุดหายไป และเวลาเราหาอะไรที่หลุดหายไปนะครับ เราต้องเอาไหล่ที่มันเป็นลายวงจรเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าหยิบตัวไหนมาก็ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค แต่บางครั้งก็หยิบได้นะ แต่ก็ส่วนมากแล้วเราจะเอาที่ มันจำเป็นต้องใช่จริง ๆ นะครับมันอาจจะต้องใช่นะ ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้เราก็ใช้บอร์ดอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะยกเอาออกมาตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันหลุดหายไปตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้ไฟหลายๆชุดไม่ออกจริงหรือเปล่า เคสนี้เรายังไม่ได้ทำนะครับเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับเพื่อว่าเราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยว่า มันมีส่วนไหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเอามาทำเหมือนกัน เราก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า มันจำเป็นไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหายไปตัวหนึ่งเท่าที่วัดเนี่ยมันอาจ เท่าที่วงจรนะครับมันน่าจะจำเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นลายที่ต้องใช้งานนะครับถ้ามันไม่ติดเราก็ต้องเปลี่ยน C ตัวนี้แหละครับ C ที่เราใส่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องลองนะครับ ตรงไหนเอ่ย ตัวมันเล็กมากนะครับเพราะว่าขนาดเรากล้องนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับขนาดผมยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ทำให้สายตานี่แย่เลยนะเพราะว่า ตัวมันเล็กมากนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็พักคลิปไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาถ่ายตอนเสร็จเลยกันนะครับเพราะถ้าเกิดตอนใส่มันอาจจะต้องใช้ ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ตัดคลิปนี่คลิปยาวเลยครับกว่าจะใส่ได้นี่ประมาณ 4-5 นาทีได้นะครับเพราะว่า ตัว C ที่เราใส่ไป C ลายวงจรนะครับตัวมันเล็กมากเลยครับกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะครับตัวมันเล็กนิดเดียวเองนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองต่อวัดกันนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับโอเคตอนนี้เราก็ยังไม่ได้วัดนะครับถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็น guideline ในการซ่อมแล้วกันนะครับว่าการซ่อมเนี่ยเราต้องอาจจะต้องกวาดสายตาเยอะๆหน่อยนะครับ ก็อยากให้มันได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เอามาทำคลิปเหมือนแนะนำการสอนแล้วกันนะครับอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อ โอเคนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ test นะครับเราก็จะ test พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าลายที่มันหลุดนะครับมันเป็นลายวงจรนะครับซึ่งดูจากอาการแล้วเนี่ย มันหายไม่ได้นะครับมันจำเป็นต้องมีนะครับพูดง่ายๆครับมันเป็นลายที่วงจรครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาวัดไฟดูแล้วกันนะครับว่าไฟตรงที่พวก GPU มันไม่ออกเนี่ยมันจะออกไหมนะครับเรายังไม่ต้องต่อจอนะครับถ้าเกิดว่าไฟมันไม่ออกเนี่ยวัดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อวัดกันนะว่า ถ้าไฟมาเนี่ยโอ้โหมีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นว่าภาพจะต้องติดนะครับแต่ถ้าไม่มาก็ น่าจะพักคลิปเลยแล้วกันนะครับคงจะพอแค่นี้นะครับคงจะไม่ทำต่อแล้ว ถ้ามันไม่ติดเนี่ยแสดงว่ามันยากนะครับอาจจะต้องไล่ลึกขึ้นนะครับว่าเป็นเพราะอะไรไฟมันถึงไม่ออกนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะครับ เปิดเลยปั๊บเปิดแล้วครับ ตอนนี้ติดแล้วเราก็มาวัดไฟตรงชุด GPU ที่มันไม่ออกแล้วกันนะครับ อ้าว ไฟออกแล้วนี่ครับ 0.8 0.8 โอ้ยอย่างนี้ออกนี่ภาพมาแน่นอนนะครับ ถ้ามาอย่างนี้โอเค แจมนะครับแจม ออกครบ เยี่ยมนะครับ เยี่ยมไฟ 1.5 ก็ออกนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคถ้ามันติดแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอ test จอเลยแล้วกันนะครับ ว่าจอมันติดหรือเปล่า ขอ test จอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเปิดกันเลยดูก่อนนะครับ ว่าติดปะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพักให้ถ่ายให้ดู ถ้าไม่ติดจะได้ไม่ขายหน้ามากนะครับ โอเค เอา ภาพมาแล้วนะครับ ภาพมาแล้วเอาจับชิปดิ โอ้ชิปร้อนนะครับ ถ้ามีไฟขนาดนี้ชิปร้อน โอเค เราจะหันกล้องไปดูกันนะครับ ว่ามันติดแบบไหน ตอนนี้เราก็ต่อสาย VGA เหมือนที่เราต่อให้ดูนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะ <laughs> นี่ขาตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็จะเปิดสวิตช์นะครับผม แล้วก็ออน ภาพมาไหม ภาพมาเรียบร้อย เอาเฮ้ยภาพหายภาพมานะครับ ภาพมานะครับ โอเคนะครับ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเหมือนเรามาทำคลิปการเวลาเราซ่อมเนี่ยครับ เราต้องใช้สายตาเยอะๆนะครับ เราต้องมองอันดับแรกเนี่ย เราต้องมองหาโดยรอบๆดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรชำรุดเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็มาวัดลายวงจรว่าอะไรที่มันหลุดหายเนี่ยมันสำคัญกับเราไหมถ้าเราวัดลายแล้วอีกลายหนึ่งไปเป็นกาวก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราวัดลายสองฝั่งมันไม่ลงกาวแสดงว่าสำคัญนะครับ เราต้องหาอะไรตัวนั้นมาใส่นะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูเพิ่งหัดซ่อมหรืออยากจะลองหัดซ่อมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังทำอยู่แล้วกันนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะอย่าสนใจเรื่องคำพูดเลยเนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบที่ใครที่มึงหลุดเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะดีใจมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับสำหรับสมาชิกของเรานะครับ หรือคนที่ติดตามเรามาหลายๆคลิปบางคนก็ดูเราเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาดูเราหลายๆคลิป โอเค พูดเยอะๆยื่นเยอะ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนั้นเราดูแล้วว่ามันมีประโยชน์เราก็จะมาถ่ายกันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ แค่ C ตัวเดียวก็ทำให้บอร์ดเราติดได้นะครับ แต่เราต้องมีประสบการณ์งานซ่อมนะครับ แต่ว่าถ้าคนซ่อมไม่เป็นมันไม่ง่ายนะครับ อันนี้เราเก่งไง เรา level up แล้วนะครับ เราเก่ง อวยตัวเองนิดนึง โอเค พูดกันวนด้วยละ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ